ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารขอให้ท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิปนะครับ ปุ่มสีแดงให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ คนละครึ่งเฟสสอง ห้าล้านสิทธิ์ ลงทะเบียน สิบหก ธันวาคมนี้ รีบลงทะเบียนก่อนหมดสิทธิ์ เฟสแรกได้เพิ่ม ห้าร้อย บาท เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอาคมเติมวิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้จ่ายเงินกู้ ในการประชุมครั้งที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอนุมัติให้กระทรวงการคลัง ดำเนินโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง โดยกรอบวงเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ผู้ได้รับสิทธิ์เดิมไม่เกิน สิบ ล้านคน จะได้รับสิทธิ์วงเงินสนับสนุนจากรัฐเพิ่มเติมคนละ ห้าร้อย บาท ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเมื่อรวมกับวงเงินตามสิทธิ์ที่มีอยู่เดิม สามพัน บาท จะเท่ากับมีวงเงินรวม สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งสามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สอง ผู้ลงทะเบียนใหม่ไม่เกิน ห้า ล้านคน จะได้รับสิทธิ์วงเงินสนับสนุนจากรัฐ คนละ สามพันห้าร้อย บาท สำหรับใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอธิบายว่าจะมีการเพิ่มปุ่มในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ให้ผู้ที่มีสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งกลุ่มเดิม กดยืนยันการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง และสำหรับกลุ่มผู้ลงทะเบียนใหม่ ห้า ล้านคน กระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนด้วยวิธีการเดิม ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ในระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ซึ่งผู้ลงทะเบียนต้องมีสัญชาติไทย มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีบัตรประจำตัวประชาชน เป็นไม่ เป็นผู้ไม่ใช่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งนี้ในโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง ยังได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์ จากการไม่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะแรก สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สองได้ใหม่ โดยผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะแรก และระยะที่สองจะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนได้ ซึ่งเป็นไปตามหลักการที่จำแนกกลุ่มเป้าหมายของโครงการ และมาตรการต่างๆไว้อย่างชัดเจน เพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนกัน สำหรับความคืบหน้าล่าสุดโครงการคนละครึ่ง ณ วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสองนาฬิกา มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า เก้าจุดสี่ แสนล้านร้านค้า กว่า เก้าจุดสี่ แสนร้านค้า และมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วจำนวน เก้าล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสาม คน โดยมียอดการใช้จ่ายสะสม สามหมื่นเก้าพันหนึ่ง สามหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบแปด ล้านบาท ซึ่งแบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย สองหมื่นเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท และภาครัฐร่วมจ่ายอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ยอดใช้จ่ายเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อครั้ง โดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุด ห้า อันดับแรก ได้แก่ กรุงเทพมหานคร สงขลา ชลบุรี นครศรีธรรมราช และเชียงใหม่ตามลำดับ โดยสำหรับผู้ประกอบการร้านค้ายังคงสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่อง ในทั้งนี้ นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า คาดการณ์ว่าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองจะทำให้มีเงินทุนหมุนเวียนกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท และเมื่อรวมกับทั้งสองเฟสเข้าด้วยกัน จะมีเงินทุนหมุนเวียนกว่า หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาท ส่งผลต่อการขยายตัวของ จี ดี พี ราว ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร ขอให้ท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิปนะครับ ปุ่มสีแดงให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ